สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการคุยเรื่องรถก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ โดยมีผมสมปองคงนิ่มนะครับ เป็นผู้ที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้เราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถยนต์นะครับ ที่สำคัญก็คือพวกไฟเตือนต่างๆนะครับ คงจะ มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ใครที่ ใช้รถอยู่อย่างน้อยนะก็ได้ทราบนะว่าการใช้ที่ถูกต้องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ไฟเตือนที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เป็นไฟเตือนระบบเบรกครับ ระบบเบรกซึ่งก็มีอยู่ นะฮะ หน้ารถหน้ารถนะฮะเป็นไฟรูปสีแดงนะครับ อันนี้เป็นไฟเตือน นะซึ่งบางท่านขับรถเนี่ยนะไฟเตือนเรื่องเบรกเนี่ยบางครั้งไม่ได้ให้ความสนใจ นะขับรถบางทีเบรกมือยังไม่ได้เอาลงก็มี นะครับ คราวนี้ท่านลองมาดูนะครับว่าไฟเตือน ติดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไร นะฮะ อันดับแรกคือ การตรวจระดับน้ำมันเบรกนะครับ ระดับน้ำมันเบรกนี่ก็ต้องมีไฟเตือน นะฮะว่าขณะนี้ระดับน้ำมันเบรกในรถของท่านเนี่ยมันอยู่ในระดับปกติหรือในระดับที่ต่ำกว่าปกติ นะเพราะรถยนต์ ใช้น้ำมันเบรกไป ส่งแรงดันไปยัง ล้อนะครับ ส่งแรงดันไปที่กระบอกเบรกที่ล้อ ไปที่แม่ปั๊มเบรกพวกนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ไฟเตือนดวงนี้ นะครับ หมายถึงไฟเตือนอะไร ก็คือไฟเตือนเบรกมือ ระดับน้ำมันเบรก แล้วก็หม้อลมเบรกนั่นเอง อาจจะมีสามอย่างซึ่งแฝงไว้ใน ไฟเตือนดวงนี้นะครับ อันนี้ครับ ถ้าหากว่าระดับน้ำมันเบรกเนี่ยมันต่ำไฟดวงนี้ก็จะติดนะครับ แล้วก็นะสายไฟสองเส้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นสวิตช์นะเตือนระดับน้ำมันเบรกครับ ถ้าเกิดว่าระดับน้ำมันต่ำกว่านะขีดต่ำสุดมันก็จะโชว์ให้เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ นี่ก็เป็นลูกลอย นะครับ ถ้าหากว่าระดับน้ำมันเบรกปกติลูกลอยเนี่ยมันก็จะลอยขึ้น แต่ถ้าระดับน้ำมันเบรกลดลงต่ำกว่าปกติ ลูกลอยตัวนี้ก็จะมาสัมผัสกับแม่เหล็กก็ทำให้ไฟติด เป็นการเตือนผู้ขับขี่ให้ทราบว่าขณะนี้ระดับน้ำมันเบรกในรถของท่านเนี่ยต่ำกว่าปกติ ท่านจะต้องอให้ช่างตรวจเช็คนะครับ แล้วก็แก้ปัญหา สวิตช์ระดับน้ำมันเบรกนะครับดูรูปอีกทีหนึ่งนะครับถ้าหากว่าต่ำพอต่ำปั๊บไฟก็จะโชว์เลยให้ท่านได้ตรวจระดับน้ำมันเบรกนะครับแต่ถ้าลอยอย่างนี้ก็ไม่โชว์ นะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์เป็น reed switch ครับ นะเป็น reed switch ให้ท่านมองเห็นถ้าหากว่าระดับน้ำมันเนี่ยนะครับมันสูงกว่าระดับ ต่ำสุดเนี่ยมันสูงหรืออยู่กึ่งกลาง สวิตช์ก็ยังอ้าออกแต่ถ้าตราบใดที่ระดับน้ำมันเบรกต่ำลง นะฮะอย่างนี้ครับเมื่อสวิตช์ติดกันไฟเบรกก็จะโชว์ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เวลาขับรถต้องสังเกตให้ดีนะ นอกจากว่าไฟเบรกดวงนี้เนี่ยนะครับไฟเตือนระบบเบรกดวงนี้เป็นการเตือนเกี่ยวกับระดับน้ำมันเบรกแล้วยังเตือนหม้อลมเบรกด้วยครับ นะครับ ตรงนี้นะครับที่หม้อลมเบรกของรถบางรุ่น จะมีสวิตช์สุญญากาศ นะตรวจสอบสุญญากาศ นะ ว่า เหมาะสมเพียงพอหรือไม่ เพราะหม้อลมเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเหยียบเบรกเบาแรงประมาณ สามถึงสี่ เท่า นะครับถ้าหม้อลมเบรกเนี่ยมีปัญหาอะไรต่างๆหรือสุญญากาศมันมีน้อยมากนะครับก็เตือนให้ผู้ขับขี่ได้รู้ก็เตือนสุญญากาศในหม้อลมด้วยนะครับตัวนี้นะมีเฉพาะรถบางรุ่นนะครับบางรุ่นอาจจะไม่มีก็ใช้ไฟเตือนตัวนี้เป็นตัวเตือนเหมือนกัน นะนอกจากนั้นในรถบางรุ่นนะเก่าหน่อยก็จะใช้เป็นการเตือนเบรกมือเช่นกันนะครับเมื่อเบรกมือยังไม่เอาลงตัวนี้ก็จะติด นะสรุปง่ายๆว่า ไฟเตือนดวงนี้เตือนทั้งหนึ่งระดับน้ำมันเบรก สอง เตือนทั้งสุญญากาศในหม้อลมเบรกและอันที่สามก็คือ ไฟเตือนเบรกมือนะครับ บางรุ่นรุ่นใหม่หน่อยก็จะมีตัว P ตัว P นี่เตือนเบรกมืออย่างเดียวนะครับมันจะมีตัว P อย่างเดียว นะครับ เตือนเบรกมืออย่างเดียวเมื่อเบรกมือยังค้างอยู่ นะครับแต่ถ้ารถวิ่งในต่างประเทศนะครับมันจะอาจจะไม่มีสัญลักษณ์ดังที่กล่าวมาแล้วมันอาจจะมีคำว่าเบรกอย่างในอเมริกาเนี่ยมันมีกฎหมายนะครับเบรกนี่หมายถึงว่าเตือนระดับน้ำมันเบรกและเบรกมือ แต่บ้านเราจะโดยมากจะเป็นสัญลักษณ์แต่ในอเมริกาจะมีคำว่าเบรกอย่างนี้คือเตือนระดับน้ำมันเบรกแล้วก็เบรกมือนะครับเนี่ยฮะจะมีแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ นะครับ นะ แล้วก็ยังมีไฟเตือนผ้าดิสเบรกอีกนะครับคือดวงนี้นะครับก็มีรถบางรุ่นเหมือนกันนะครับโดยมากจะเป็นพวกรถในยุโรป ถ้าหากว่าผ้าเบรก สึกหรอนะฮะตัวนี้ก็จะโชว์ให้ผู้ขับขี่เนี่ยนำรถไปเปลี่ยนผ้าเบรกเพราะที่ผ้าเบรกเนี่ยก็จะมีนะฮะ มีมีสายไฟนะครับมีขั้วต่ออยู่ กับไปยังแผงหน้าปัดเพื่อเป็นการเตือนให้รู้ว่าขณะนี้ผ้าเบรกเหลือน้อยนะครับแต่รถบางรุ่นไม่มีไฟเตือนผ้าเบรกก็ฟังเสียงฟังเสียงนะครับเหยียบเบรกดังก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเปิดวิทยุดังเกินไปก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเวลาขับรถก็อย่าเปิดวิทยุดังเกินไปนะฮะ บางคนใช้จนผ้าเบรกหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ต้อง ทำให้ต้องไปเจียจานอะไรอีกนะครับก็ทำให้ค่าใช้จ่ายก็แพงขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ก็เตือนกันไว้นะครับ อีกอันนึงก็เป็น เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส นี่ก็เตือนระบบเบรก เอ บี เอส นะครับว่าระบบเนี้ย ไม่ทำงานระบบ เอ บี เอส นี่ดีมากครับเวลาขับไปบนถนนลื่นๆมันป้องกันไม่ให้ล้อล็อกนะครับแต่ก็อย่าใช้ความเร็วสูงนักนะครับถ้าหากว่าระบบ เอ บี เอส เนี่ยเวลาเราเปิดสวิตช์ออน นะสัก สองถึงสาม วินาทีเนี่ยมันก็ดับแล้วก็ถือว่าระบบ เอ บี เอส เนี่ยใช้ได้ แต่ถ้าหากว่าระบบ เอ บี เอส ไม่ดับนะมันค้างอย่างนี้ก็แสดงว่า ระบบ เอ บี เอส เนี่ยมีส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ส่งสัญญาณไปที่กล่อง อี ซี ยู ไฟก็จะโชว์ก็เป็นการเตือนอันนี้ท่านจะต้องไปหาช่างเพื่อที่จะเช็ค ซึ่งครั้งต่อไปเนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของว่าถ้าไฟ เอ บี เอส ติดขึ้นมาเนี่ยเราจะตรวจเช็คอย่างไรและเราจะแก้ปัญหาอย่างไรให้ไฟมันดับ นะครับอย่างน้อยท่านก็จะได้ทราบซึ่งถ้าท่านมีความรู้พื้นฐานทางด้าน รถยนต์มาบ้างผมยืนยันว่าท่านสามารถทำเองได้แน่นอนนะครับ นะครับนี่หม้อรวมเบรกรถไฮบริดอันนี้ก็มีนะครับมี สวิตช์สุญญากาศข้างๆนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญนะครับ ครับวันนี้ผมคงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกับผมใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ